ท่านยกมาเรื่องของคนที่มีอายุ 60,000 ปี แล้วก็ ศาสดานั้นยังสอนว่าเนี่ย ชีวิตเนี่ยน้อยนิด แล้วนี่เราแค่100 ปีนะ <laughs> โอ้โห มันน้อยแสนน้อยนะ นิดเดียวแป๊บเดียว ขนาด 60,000 ปีเขายังบอกชีวิตน้อยเลย เพราะยุคก่อนนั้นมันก็ต้อง 300,000 กว่าปีใช่ไหม 336,000 ปี พอมันลดมาเหลือ 60,000 เนี่ยมันโอ้โหน้อย ศาสดาก็เริ่มสอนละชีวิตนี้น้อยนัก ช่วงอายุ 60,000 ปีเนี่ยเด็กหญิงมีอายุ500 ปีจึงควรแก่การมีสามี500 ปีนะ อาพาธมีแค่6อย่าง เย็น ร้อน หิว กระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ แค่เนี้ย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายอายุยืนตั้งอยู่นานมีอาพาธน้อยอย่างนี้ จักแสดงธรรมให้สาวกฟังอย่างนี้ว่าดูก่อนพราหมณ์ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ขนาดอายุ 60,000 ปียังเตือนกันแล้วนะ เรา 60,000 ปีเป็นยังไง